กลางค่ำกลางคืนก็อยากจะดูต้นไม้นะคะ อยากจะปลูกต้นไม้ ก็มาปลูกกันเล็กๆ อันที่จริงก็คือเห่อดอกลิลลี่ค่ะ อยากจะมาชมลิลลี่ก็เลยหาเรื่องมาปลูกต้นไม้อยู่ใกล้ๆลิลลี่ หอมมากเลยค่ะ กลิ่นดอกลิลลี่นี่เขาหอมมากเลยเนี่ย ลิลลี่ลูน่า ยืนใกล้ๆนี้ได้กลิ่นหอม ดอกสีขาว เดี๋ยวเรามาปลูกต้นไม้กันนะคะ ขยับหาที่ก่อนเนาะ วันนี้แวะไปบ้านคุณย่ามาค่ะ ก็เลยได้ต้น ลิ้นมังกร เลยอยากจะเอามาลองเพาะดูค่ะ เห็นเขาเพาะด้วยใบได้ แล้วก็เลยอยากลองดูเพาะด้วยใบ เอามาแล้วเราก็มาตัดนะคะ ตัดสั้นๆแบบนี้ เพื่อที่จะเอามาเพาะชำ แต่ว่าก่อนจะชำก็เลยแช่น้ำไว้ก่อน อันนี้คือที่เราได้เรียนรู้มาว่าอะไรก็ตามที่จะเอามาชำอะค่ะ เอามาชำดิน เราจะแช่น้ำไว้ก่อนให้เขาได้ดูดน้ำเข้าไปในกิ่งของเขา เขาจะได้อยู่ได้ระยะหนึ่ง ให้มีความชื้นระยะหนึ่งก่อนที่เขาจะเริ่มดูดความชื้นจากดินนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ได้เห็นจากที่ตัวเองได้ลองทำค่ะ เดี๋ยวหากระถางก่อนนะคะ มาแล้วค่ะดินที่เราผสมไว้นั่นแหละค่ะ เอามาแล้วก็จะได้ชำกัน ลองดูนะคะ ดินก็รดน้ำให้ชุ่มมาแล้วค่ะ ด้านนี้คือด้านล่างนะคะ ก็ลักษณะการตัดจะตัดแบบนี้ เพื่อให้เขามีพื้นที่ในการงอกรากค่ะ รากก็จะได้ออกได้เยอะๆ สะดวกสะดวกหน่อย มีทั้งตัด แบบธรรมดาค่ะ ก็คือเฉือนออกมาเลยแบบนี้ กับตัดให้เป็น รูป แบบนี้นะคะ ลองดูว่าอันไหนจะดีกว่ากัน ก็จิ้มลงไปเลยนะคะ กระถางเดียวน่าจะพอเนาะ ให้เขาติดแล้วเราค่อยแยกกระถางก็ได้ เหลืออีกสองก็ หาที่ลงเนาะ จะได้ไม่ต้องหากระถางใหม่ แน่นแล้วอะ ไม่ได้แล้ว พอแค่นี้ก็ได้ แล้วก็ค่อย หากระถางใหม่นะคะ อ่ะ เดี๋ยวไปหามาเพิ่มก่อน อ่ะ ดินมาเพิ่มแล้วค่ะ อันนี้ดินยังน้อยอยู่ ขอเติมอีกน้อยหนึ่ง เดี๋ยวเรารดน้ำลงไปเขาก็ แตกนะคะ เป็นก้อนดินที่มัน อัดแน่นอยู่นาน ได้แล้วค่ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็ ได้โอกาสทดลองนะคะ ป้าส้มชอบทดลอง แก้วใหญ่เจาะรูมาแล้ว คือเป็นแก้วเดิมที่เราใช้อยู่เจาะรูแล้ว ส่วนแก้วเล็กนี่ยังไม่ได้เจาะรูนะคะ ทดลองดูซิว่า แบบไหนดีกว่ากัน ทดลองชำดูนะคะ อันนี้น่าจะเหมาะกับแก้วเล็ก ใส่ลงไปในแก้วเล็กนะคะ แบบนี้ ส่วนกิ่งนี้ ใช้แก้วใหญ่ แบบนี้ค่ะ เรียบร้อย เรียบร้อยก็รดน้ำนะคะ โต๊ะนี้เราจะใช้วิธีรดน้ำด้วยฝักบัวค่ะ ฝักบัวเล็กๆแบบนี้ รดน้ำให้ทั่วเลย ทุกต้นเลย จะใช้วิธีนี้ค่ะ แต่ถ้าเป็นข้างนอกก็จะใช้ สายยางฉีด แต่ต้นนี้คือเป็นต้นที่เราแยกมาไว้เป็นพวกที่ต้องดูแลพิเศษ เราก็จะไม่ใช้สายยางนะคะ ใช้รดเอาแบบนี้ น้ำเขาก็จะไม่แรง โอเคนะคะ ไว้ติดตามกันว่า เด็กๆจะเป็นอย่างไร นี่ค่ะ เพาะชำลิ้นมังกร แบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการทดลองสองแบบ แบบเจาะรูกับไม่เจาะรูจ้า รอดูกัน